คลิปนี้เรามาดูวิธีการสำรองข้อมูลบนแอป ไลน์ ให้เปิดแอป ไลน์ แตะที่แท็บหน้าหลัก แตะการตั้งค่าไอคอนฟันเฟือง เลือกสำรองข้อมูล เรียกคืนข้อมูลประวัติการแชท แตะสำรองข้อมูลตอนนี้เลย ก่อนสำรองข้อมูลเราจะต้องกำหนดรหัสเรียกคืนข้อมูลเป็นเลข 6 หลัก ใส่ให้เหมือนกันทั้งสองช่อง เลือกใช้รหัสนี้ จากนั้นเลือกบัญชี Google ที่เราต้องการสำรอง แล้วแตะตกลง แตะอนุญาตการเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆ แตะเริ่มการสำรองข้อมูล แล้วรอจนกว่าการสำรองข้อมูลเสร็จสิ้น